โดนแล้วครับ แต้ม
สวัสดีแฟนช่องน้าหมูนะครับ
เหยื่อง่ายๆครับปลายาง
วันนี้ พาทุกคน
ตกปลาเก๋าในรอบ
มาดูตกปลาเก๋าบุฟเฟ่ครับ
สองปีกว่า เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ เป็นรอบในรอบ สองปีกว่า เกือบสามปี นะครับ สนิมน่าจะเกาะหมดแล้ว สเต็ปสเต็ปหายหมดแล้วครับ ไม่รู้ ไม่รู้จะจำมา อารมณ์ตอนที่ปลากัดได้หรือเปล่า
บรรยากาศครับ
นานา มารวมทริปประมาณสี่สิบคนนะครับ ปลาเก๋าสองร้อย นิดๆ ตกเฉลี่ยสักคนละสี่ห้าตัวนี่แหละ ถ้าได้นะ ใกล้ถึงเวลาเริ่มแล้วครับ เดี๋ยว มาดูผลงานกันวันนี้น้าหมูจะ เอาตัวรอดได้ไหม ครับผม
พร้อมครับ
เริ่ม พอเริ่มตกไปปุ๊บนี่รู้เลยครับ ยืนผิดที่ รอบข้างเขาไม้แรกโดดกันเยอะเลยครับ แต่ของน้าหมูนี่เงียบกิ๊บ ยืนผิดที่ครับ ชัดเจนเลย แต่พยายามต่อไปครับ เพิ่งเริ่มต้น เงียบฉี่ ฟังนาๆท่านอื่น เยอะกันไปก่อนครับ ใกล้ๆเลยปลากัดดีมาก ข้างๆโดนอีกแล้วครับ กัดคนอื่นนะไม่ใช่เรา หาตามหาตัวแรกอยู่ครับจะมาตอนไหน อาการชักไม่ค่อยดีละ ต้องโดนสักสี่ห้าตัวนะ โดยเฉลี่ยครับ อยู่ที่ฝีมือบางคนก็ อาจจะโดนเยอะกว่านี้
ขวาโทษทีโทษที โทษทีลูกพี่
นายคนนี้โดนหลายตัวเลย
โทษทีลูกพี่
ซ้ายทีขวาที ปลากัดมัน รู้สึกยังไงนะ
หลังนะลูกพี่หลังนะหลังนะ
ลุ้นครับตัวแรกจะมาตอนไหน ตอนนี้ในใจคิดว่า ขอแค่ไม่แห้วเป็นพอครับ ไม่ต้องสี่ห้าตัวก็ได้ ฮึบโดนแล้วครับกัดแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรกตัวแรกโดนแล้ว อย่าหลุดเจียวนะ
มันไม่มีสามทางเหรอตัวนั้นอ่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ
สวยสวยสวยตัวแรก
เก๋าดอกแดงตัวสวย โอเค รอดแห้วแล้วครับ หาตัวต่อไป หาตัวต่อไปกัน
กัดแล้วกัดแล้ว
ตัวที่สองกัดแล้วครับ
ใกล้ๆ
เหมือนสเต็ปเราจะ มาแล้ว
โทษทีลูกพี่ลูกพี่โทษโทษกราบโทษกราบโทษคิดเดินตามปลาดิตัวหลุดไปสองรอบแล้วเพื่อน เปลี่ยนเหยื่อเนี่ยขาดไปตัวหนึ่ง นี่ไงเพื่อน
ไม่มีสวิงนะครับ ต้อง เลี้ยงให้มาแปะฝั่ง แล้วใช้ครีมหนีบเอา
กินเลยกินเลย
ชึบ
ตัวที่สองตัวที่สอง
เก๋าดอกแดงเหมือนเดิม ไซส์ใกล้เคียงกันครับ สเต็ปมาแล้ว ตัวที่สามกัด ติดติดกันครับผม ยังยังยังไม่ถึง
เอาละครับตัวที่สาม
ชึบ กัดเรียบร้อย
ตัว
สเต็ปเดิมครับ เลี้ยงมาให้แปะตะลิ่ง ปลาขวานะครับ ปลาไซส์สวยครับมีเขียง
ปลาขวานะครับ สายตัวนะลูกพี่นะ
กดหนักๆ สไตล์สไตล์เก๋านะครับ
เข้ามือว่ะนะ
แปะตะลิ่งเรียบร้อย
สายตัวสายขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว
ด้วยความประมาท ที่ได้มาแล้วสองตัว
ขวาตัวนะลูกพี่นะโอ้ย
ปลาตัวนี้ไม่อ้าปากนะครับ ก็เลยคีบไม่ทัน หลุดไปเรียบร้อยครับผม น่าเสียดายมาก
ขอปากขอปาก
เสียดายครับ สเต็ปเรามาช้าไปหน่อย ตอนน้ำเดือดไม่โดนสักตัวเลย พอโดนก็โดนติดๆกัน หลังจากตัวนี้นะหมูก็ โดนไปอีกสองตัวนะครับ มี มีกัดริมตลิ่งแล้วหลุด น่าจะเบ็ดยังไม่ ยังไม่เข้า ไม่ได้วัดด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ดึงลงไปมุด ข้างล่างแล้วก็ดึงไปดึงมาสายขาด ก็เลยได้แค่สองแต้มครับวันนี้ จบทริปเคาะสนิมปลาเก๋าไปครับผม โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ